ประเทศไทยอ่ะ เขาสร้างสนามบินให้คนเดิน แต่เขมรน่ะ สร้างสนามบินให้หมาเดิน อุ๊ย นึกว่าป่าช้าทุกคน ได้ยินเสียงหมาหอนไหม โอ้โห นี่ สนามบินเขมรน่ะ เขาเอาหมามาเลี้ยงแล้วนะ นักท่องเที่ยวเขาไม่ไป เนี่ย ใกล้จะปีใหม่แล้วเนี่ย มาถึงวันนี้ยังไม่มีเครื่องบินสักลำลงมาจอดเลยนะ ได้ยินข่าวมาว่าเศรษฐกิจพังพินาศน่ะ ฮะ เขาก็เลยเอาหมามาเลี้ยงในสนามบิน โอ้โห นี่ หันมาดูนะ สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยนะครับ คนมาวันหนึ่งอ่ะเป็นแสนๆ ได้ข่าวว่าทุกวันนี้นะ สนามบินสายการบินของไทยนะ ถ้าไม่จองคิวมา ไม่มีที่ให้นั่งแล้วนะ เพราะเขาจะมาเคาท์ดาวน์กัน โอ้โห เห็นอย่างนี้เนี่ย คนเขมรเขาหน้าแตกเลยนะ สนามบินหมาเดินน่ะ มันมีจริงๆ นะ แล้วก็ได้ยินเสียงหมาหอนด้วย โอ้โห นะ หมาเขมรหอนนี่มันน่ากลัวทุกคนนะ มีที่ไหนเขาเอาสนามบินมาเลี้ยงหมา นี่ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น สนามบินเขมร โอ้โห เดี๋ยวไปรับชมรับฟังคลิปพร้อมๆ กัน มันน่ากลัวทุกคน นึกว่าป่าช้า เดี๋ยวไปดูนะ
แม่ สนามบินเตโชไม่มีคนเลยทุกคน นี่ จะเคาท์ดาวน์แล้วประเทศไทยแน่นทุกวัน ส่วนเขมรไม่มีแม้แต่เงานักท่องเที่ยว โอ้โห เหมียน คราวนี้เศรษฐกิจพังแน่
สนามบินอะไรเอาหมามาเลี้ยง วันนี้คนก็มาอีกแล้ว เป็นแสนๆ ตี 4 ตี 5 นี่ โอ้โห คนเดินแทบเดินไม่ได้นะ แท็กซี่มารอรับลูกค้ากันเต็มเลย แต่เขมรใกล้จะถึงปีใหม่วันเคาท์ดาวน์แล้ว ยังไม่มีนักท่องเที่ยวหลั่งเข้าประเทศเลย เนี่ย ชาวเกาหลีเขาก็ไม่ไปแล้ว เขาหันมาเที่ยวไทยกันหมดแล้ว มาเล เกาหลีนะ จีน เวียดนาม เขามาเที่ยวไทยกันหมด ไม่มีใครไปเขมร หูย นะ มิจฉาชีพเยอะเนาะ อันตราย นี่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขาก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ เขามีสมอง ฝั่งยุโรปอะ โลกโซเชียลเขามันแรงนะ รัฐบาลเขานี่ เขาจะคอยเตือนประชาชนเลยนะ ว่าห้ามไปเที่ยวเขมร เขมรมันอันตราย แก๊งสแกมเมอร์ พวกต้มตุ๋นมันเยอะ สนามบินตอนนี้นะ ได้ข่าวว่าน่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้ ถ้าเงียบแบบนี้นะ อาจจะปิดลงก็ได้นะ ไอ้บอยบอกว่า โอ้โห จะสร้างท่าเรือจากสนามบินเตโชนะ เข้าไปน่านน้ำทะเล ค้าขายกับเวียดนามนะ บอยมันออกมาขี้โม้อีกแล้ว โม้จนไม่มีใครจะคบแล้วนะ บอกเสด็จพ่อด้วย มาดูงานที่สนามบินเงินทุนจีนหน่อยนะ เดี๋ยวเขาจะมายึดคืนแล้วนะ เอาเงินเข้ามาสร้าง แต่ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ตอนนี้ชาวเขมรก็ไม่มีเงินที่จะจ้างเครื่องบินเนี่ยไปเที่ยวนอก สุดท้ายก็ต้องอาศัยแต่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว สร้างใหญ่โตมโหฬาร หูย แถมยังมาโม้ว่าใหญ่กว่าสนามบินของไทยอีกนะ ไทยมีไหมสนามบินใหญ่ๆ เหมือนสนามบินเตโชอ่ะ เนี่ย ตอนเปิดใหม่ๆ นี่มาขิงไทยใหญ่เลยนะ พอมาทุกวันนี้เป็นยังไง เงียบนะ ได้ข่าวว่าอาจจะเอาหมามาเลี้ยงแล้วนะ เนี่ย โอ้โห เงียบจนไม่มีคนเดินนะ ดูนะครับ ประเทศไทยเขาพัฒนาทุกวันนะ ทุกวันนี้มีชิงช้าสวรรค์นะ เออ เนาะ ก็พูดบ้านๆ อ่ะ ผมไม่รู้หรอกมันชื่ออะไร เพราะมันคลาสสิกมาก มันระดับโลกไปแล้วนะ สูงอันดับ 4 ของในอาเซียนหรือเปล่าไม่รู้ ประมาณนี้แหละนะ สูง โอ้โห เนาะ คนเขาขึ้นไปขี่กัน นักท่องเที่ยวมากันเต็มเลย นี่ เขมรยังไม่มีปัญญาสร้างเหมือนไทย จะเอาอะไรมาแข่งไทย จะเอาอะไรมาดึงดูดนะ ไทยสร้างใหญ่ขนาดนี้นะ เขมรคงจะเคลมไม่ได้แล้ว สูงเท่ากับตึก 24 ชั้นน่ะ ใครจะมาสร้างได้เหมือนไทยนะ ดูตึกต่างๆ นานาดิ ประเทศไทยเขาทำอะไรทำจริงนะครับ ไม่ทำเล็กๆ ไม่ทำแบบว่าให้ขายขี้หน้าประเทศนะ เงินทุนนะครับ การสร้างสาในประเทศงบประมาณนี่ คนไทยเขามีไม่รู้กี่หมื่นกี่พันล้านนะ ไม่ใช่ว่าไปกู้คนอื่นแล้วจะมาทำให้เสียหน้าเสียชื่อเสียงแบบเขมรน่ะ เขาไม่ทำกัน เนี่ย ประเทศตัวเองนะ ยังมากู้ประเทศไทยอยู่เลย แต่มาบอกว่าพัฒนาแล้วใกล้จะเลยประเทศไทยไปแล้ว หูยนะ ความขี้โม้ของไอ้บอยกับเสด็จฮุนเซนนะ ปัจจุบันนี้ปิดด่านบอกว่า 500 ปีก็อยู่ได้ จะไม่พึ่งพาไทย จะไม่พึ่งพาเพื่อนบ้าน ที่ไหนได้ครับ ทุกวันนี้อ้าปากพะงาบพะงาบ น่าจะไปไม่รอดแล้วล่ะ อีกไม่นาน อีกไม่นานทุกคน นี่ ดู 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 โอ้โห นักท่องเที่ยวเข้ามาแต่ละวันนะ เป็นแสนๆ คนนะ คอยดูเลยครับ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะ สยามพารากอน เต็มเลยนักท่องเที่ยวนะ เดินตั้งแต่สยามวันซอย 1 นี่ กว่าจะไปถึงสยามพารากอนนี่นะ เซ็นทรัลเวิลด์นี่ แทบลำบาก มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้น คนเต็มเลยนะ ไม่เหมือนเขมรนะครับ เงียบสงัดนะ นี่ ตอนนี้นะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอะ เขาต้องหาจองห้องจองโรงแรมนะครับ ตั๋วเครื่องบินนี่ก็ต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนด้วยนะ อยู่ๆใกล้ถึงวันจะมาจองนี่ ไม่ได้มาเที่ยวไทยแลนด์ง่ายๆนะจ๊ะ ถ้าอยากไปรับลมหนาวนะครับ บรรยากาศเพียวๆก็นู่นเลย แคมโบเลเขมรนะครับนะ ป่าดงดิบเงียบสงัดนะ มีแต่เสียงหมา เอ้ย ใครเขาจะไปนะทุกคน คนชาวต่างชาติเขาก็ต้องมาเที่ยวไทยอยู่แล้ว โอ้โห ช่วงนี้นะ คึกคัก นี่ได้ยินข่าวว่าพัทยาห้องเต็มกันหมดแล้วนะ นี่เขตพัทยานะ ภูกงภูเก็ตเนี่ยไม่มีแล้วนะ ห้องเนี่ย กลางเดือนนี้ไปนี่ ห้องไม่มีให้ว่างเลยนะ ไม่มีให้เช่า ไม่มีให้จองเลยนะ จองเฉพาะตอนนี้ได้อยู่ นี่หลังวันที่ 15 ไปนี่ไม่มีห้องว่างแล้ว ผมไปสืบมาแล้วนี่ ผมไปเช็คมาเรียบร้อยนะ ภูเก็ตนะ เชียงใหม่อะไรเนี่ย ไม่มีแล้วนะ ถ้าจะว่างหน่อยก็มีแต่เขตกรุงเทพเนาะ แต่ก็ต้องเดินทางไกลหน่อยนะ ถ้าจะมาเคาท์ดาวน์อยู่ไอ้เซ็นทรัลเวิลด์นี่ เพราะคนมันเยอะนะ โอ้โห ชาวต่างชาติเข้ามาเกือบเป็นล้านนะ เขมรนี่วันละห้าคนยังยากเลย จะเอาอะไรมาแข่งไทยเนาะ บอกว่าประเทศตัวเองนี่ นักท่องเที่ยวเข้าทุกวันเนาะ เครื่องบินเนี่ย โอ้โหเนาะ เขามาขอลงจอดด้วย ไอ้บอยบอก แหม นะ เขามาจอดเข้าห้องน้ำเฉยๆ บอยเอ้ย ตื่นอกตกใจไปได้เนาะ เขาปวดท้อง เขามาขอเข้าห้องน้ำ แต่ไอ้บอยดีใจเนาะ บอกว่า โอ้โห เครื่องบินเจ็ตลำใหญ่ของต่างชาติมาขอลงจอด ที่ไหนได้เขาท้องเสีย เขามาขอลงจอดเข้าห้องน้ำนะ สนามบินเงียบๆ อันนั้นมันเหมาะกับห้องน้ำแบบเราเข้าไปทำธุระส่วนตัวทุกคนนะ เงียบๆเนี่ยนะ ส่วนตัวแอดมินก็ชอบนะ เวลาเข้าห้องน้ำเงียบๆนะ มาสุวรรณภูมิไม่ได้นะครับ ตี 4 ตี 5 นี่เดินเบียดกันแล้วนะ เขาหันมาเที่ยวไทยกันหมดแล้ว ใครจะไปนะ ประเทศที่เอาแต่เคลมคนอื่นน่ะ ไม่มีอะไรดีนะ ก็ฝากถึงไอ้บอยหน่อยนะ อย่าสำคัญตัวเองหลายนะ ประเทศที่ด้อยพัฒนา อย่าเคลมคนอื่นให้มาก เอาสมองไปพัฒนาประเทศตัวเองนะครับ เรียกร้องนักท่องเที่ยวเขาถึงจะหันไปมอง ไม่ใช่เอาแต่เคลม เคลม เคลมอย่างเดียวนะบอยนะ ฝากเสด็จพ่อบอยหน่อยนะ สมองอ่ะนั่งนานแล้ว เปลี่ยนคนอื่นขึ้นมาบริหารบ้าง จมปลักอยู่กับที่เดิมๆอ่ะ